ปลาทูปลาทู รอบนี้ได้มาสองเลย เวลาเข้าก็เข้าพร้อมกันเลยอีกแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับคือสภาพหมายของเราในวันนี้นะครับ นี่เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับวันนี้ น้ำขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับก็จะเป็นหมายจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นหมายเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ทำร่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองโมงนะครับสองโมงเช้าวันนี้เรามาแต่เช้าหน่อยนะครับ กับสภาพหมายที่เขื่อนป่าสักได้ระบายน้ำมาก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยมาลอง สำหมายเดิมดูนะครับ นะครับน้ำขึ้น ค่อนข้างจะเต็มตลิ่งนะครับนี่ ในป่าแบบนี้นะครับถ้าหากว่าปักเบ็ดคันนะครับเหยื่อไส้เดือนนี้ ปลากระทิงนี่สุดยอดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาตกหน้าดินกัน นะครับก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับสภาพหมายที่น้ำเอ่อขึ้นสูงแบบนี้ ก็มาลองดูกันนะครับ โอเคนะครับเราไปติดตามกันเลย ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับที่ชื่นชอบเกมการตกปลานะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องไลฟ์สไตล์สไตล์บ้านๆอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาตกปลาหน้าดินกันอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับคือหมายที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือแม่น้ำป่าสักนะครับ เป็นอยู่ในเขตตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับ ซึ่งหมายนี้ก็จะเป็นหมายเดิมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรามาตก กันครับ แต่วันนั้นน้ำยังไม่เยอะเท่านี้นะครับวันนี้น้ำ เขื่อนป่าสักได้ระบายน้ำมาเยอะพอสมควรนะครับเราก็เลยมาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเหยื่อวันนี้นะครับก็เป็นสูตร ไผ่เขียวนะครับ ไผ่เขียวลูกยอเหมือนเดิมนะครับวันนี้ นี่ครับ ที่เห็นอยู่ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับไม้นี้ก็เป็นไม้ที่สวยงามอีกไม้หนึ่ง นี่นะครับ กลางคืนนี้ก็น่าจะ ตกปลากดได้นะครับสำหรับน้ำขึ้นแบบนี้ นะครับ ถ้าว่างๆวันนี้นะครับก็อาจจะ ตอนกลางคืนก็จะย้อนกลับมาเล่นปลากดนะครับก็จะมาลองตกเหยื่อปลากดดู ก็โอเคนะครับครับตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะ ตีเบ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับหมายนี้คือ มันเป็นช่วงที่แม่น้ำที่มันโค้งนะครับมันจะคดเคี้ยว แล้วน้ำ ก็เยอะนะครับลักษณะน้ำมันก็จะไหลเชี่ยวไหลแรงนะครับแล้วมันก็จะวนกลับนะครับ เนี่ยมันจะวนกลับด้านนี้นะครับซึ่งเราตีเบ็ดลงไปนะครับ โอกาสที่เบ็ดมันจะมาพันกันนั้นก็มีสูงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตีเบ็ดไต่ระดับก็ตามนะครับเราก็จะตีไต่ระดับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ แต่ว่ามันก็คงจะพันกันอยู่ดีนะครับ ก็เป็นหมายที่ตีค่อนข้างลำบากนะครับแต่ว่าก็เป็นหมายที่สวยนะครับเป็นหมายที่น่าลอง กินแล้วกินแล้ว ปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ มันตอดแล้ว นะครับ ลักษณะน้ำมันจะบนนะครับในเบ็ดเริ่มจะ วิ่งเข้าหากันแล้ว เบ็ดที่เราใช้นะครับก็จะเป็นตะขอเบอร์ห้านะครับวันนี้เราเล่นตัวเล็กกันเบ็ดตัวเล็กๆครับใช้โฟมเม็ดเล็ก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่ครับ วันนี้เราก็ไม่แห้วแล้วนะครับเด็ก ปลาตัวเล็กๆครับเป็นปลาสร้อยปลาหลังหนาม โอ้นี่ครับกระมังตัวใหญ่ๆ นี่ครับไซส์นี้ก็ประมาณสามสี่ขีดนะครับดิ รุ่นนี้ก็โอเคเลยนะครับรุ่นนี้ ว้าวนี่ครับกระมังอีกแล้ว จำๆเลย นี่ครับ เฮ้ย ปักมือ ครับ ตัวใหญ่ๆ หลุดหลุด กินเหมือนปลาใหญ่นะครับ <laughs> น้ำมันแรง มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยครับ พวกปลาสร้อยมาตอด ครับนี่ครับ ปลาทูปลาทู ออกนี้ได้มาสองเลย ครับได้มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม เวลาเข้าก็เข้าพร้อมกันเลย นี่ครับได้มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม แต้มไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ห่างๆนะครับวันนี้ ครับปลาสร้อย ครับ นี่แหละครับคืออุปสรรคนะครับที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยครับลักษณะน้ำวน นะครับ น้ำนี่ก็จะพัดเบ็ดเข้าฝั่งนะครับในฝั่งก็จะเป็นพวก ต้นหญ้านะครับพวก ตะหวาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ครับ นี่แหละครับคือปัญหานะครับอุปสรรคใหญ่หลวงของเราเลย สำหรับหมายนี้นะครับ ปลาก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกครับ เพราะว่าน้ำวนนะครับตี ลงไปนะครับน้ำก็จะตีเบ็ดเข้าฝั่ง ซึ่งฝั่งก็น้ำตื้นนะครับก็จะมีหญ้าอยู่เยอะ นะครับ ครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรานั่งมาตั้งแต่สองโมงเช้านะครับก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงอยู่นะครับสำหรับวันนี้ ปลาก็ถือว่าได้ตัวอยู่นะครับก็เข้าห่างๆ นะครับ ก็ยังพอมีตัวให้ได้ลุ้นเป็นระยะระยะนะครับ ครับตั้งแต่สี่โมงเช้ามานะครับน้ำได้เปลี่ยนสีนะครับ จากน้ำใสๆตอนนี้น้ำกลายเป็นขุ่นนะครับเป็นสีแดงขึ้นมา ปลาก็ไม่กินเบ็ดนะครับเพราะว่าจะ ไม่รู้ว่า ข้างบนนู้นเขาได้ลอกคลองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีพวกเศษไม้นะครับ มีต้นไม้เล็กๆ แล้วก็พวกเศษหญ้านะครับ ที่พัดมาตามน้ำ มาถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็น กระแสน้ำวนนะครับ แล้วน้ำก็จะตีเอาพวก กิ่งไม้นะครับ พวกกิ่งไม้พวกเศษหญ้านะครับ มาพันกับเบ็ดนะครับ ก็เลยทำให้ หมดตะกร้อไปหลายชุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ แล้วทีนี้ปลาก็ไม่กินด้วยนะครับ เราก็เลยเห็นที่จะต้องเก็บเบ็ดแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บมาได้ สามคันก็เหลือคันสุดท้ายนะครับ ก็มันเป็น ตีเหยื่อลงไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็จะรออีกสักแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณนานาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ท่านที่กดติดตามให้นะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามช่องของเรา นะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ มีความคิดเห็น ประการใดหรือว่ามีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีอะไรจะสอบถามนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกัน ได้นะครับ เราก็ ยินดีที่จะรับฟังทุกๆคำติชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน นะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันก็ เดี๋ยวให้ดูปลานะครับ วันนี้ได้มากได้น้อยแค่ไหนก็จะให้ดูในหมายเลยนะครับ
ปลาไม่ขี้เหร่นะครับ วันนี้ไม่แห้ว ก็น่าจะสักโลกว่าๆนะครับ ได้หลายตัวอยู่ แปดเก้าตัวได้อยู่มั้งนี่ ตัวมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ๆก็มีห้าหกตัวเลยนะครับนี่
ก็โอเคนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ